สวัสดียามแลงครับ พี่น้องเกษตรทอต่อมื้อนี้พามาเกี่ยวข้าวครับ หลังจากที่เฮา หว่านไปได้สามเดือนกว่าครับมื้อนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ผมกาไว้ให้ละตันครับเนี่ย ข้าวที่ผมเฮ็ดไว้เนี่ยครับข้าวนาปัง จักที่ได้บ่บูเวลาขึ้นกิโลแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง เกษตรทอต่อน้ำนะครับ พี่น้อง เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเฮ็ดทุกมื้อครับ เฮ็ดเป็นประจำเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำครับมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวกัน วันศุกร์ครับหลังเลิกงานครับเนี่ย หลังเลิกงานเนาะ เดี๋ยวที่ไปถ่ายตอนเกี่ยวแล้วให้เบิ้งแล้วก็ตอนขึ้นกิโลสั่งเบิ้งครับว่ามันได้เท่าไหร่ ฝากน้ำด้วยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเขา เกี่ยวเสร็จแล้วที่ได้ประมาณนี้นะครับ ไปขายมาแล้วครับที่สรุปให้เบื้องว่าขายได้จากบาทครับ เขาทั้งเบิดของผมสองให้นะครับได้สองตันหนึ่งร้อยหกสิบกิโลครับ เพิ่นรับซื้ออยู่ เจ็ดบาทแปดสิบตังค์มันที่เป็นเงินหนึ่งหมื่นหกพัน แปดร้อยสี่สิบแปดบาทครับ ที่ได้นะครับสุทธิ บัดนี้ มาลบรายจ่ายออกบัดนะครับรายจ่ายก็มีอย่างเนี้ยค่าไถพันห้า ค่าปุ๋ยตากระลอกลูกหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบค่าปุ๋ยสูตร ที่ใส่ฉีดนะครับเป็นปุ๋ยสูตร ร้อยหกสิบบาท แล้วก็ค่าสูบน้ำ แปดร้อยสี่สิบครับ ข้อดีของโควิดก็จังซี่แหละครับน้ำมันมันถือครับช่วงโควิดเนาะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็ค่าเกี๊ยวครับค่าเกี๊ยวพันห้า แล้วอีกหาค่าแรงผมออกอีกสองพันครับ ผมคิดรวมตั้งแต่วานจนฮอดเจ็บเกี่ยวครับผมคิดสองพันค่าแรงผมผู้เดียวเพราะว่าผมเฮ็ดผู้เดียวเนาะ รวมรายจ่ายทั้งเบิดครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ แล้วก็เอาหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบแปดบาทตั้งแล้วก็มาลบด้วย หกพันสี่ร้อยแปดสิบบาทมันก็ มันจะเหลือกำไรอยู่หนึ่งหมื่น สามร้อยหกสิบแปดบาทครับนี่คือกำไรที่ผมได้ครับ กำไรที่ผมได้ในการผมเฮ็ดนาปังสองไร่ครับ สองไร่ผมได้มาสรุปให้พี่น้องฟัง ส่วนผมฉีดปุ๋ยสูตรใดแบบใด ให้พี่น้องไปเบิ่ง ใน YouTube ช่องเกษตรทอต่อเลยได้ครับ ว่าผมฉีดปุ๋ยแบบใด ใส่สูตรอย่างแน่ ส่วนมากที่เป็นปุ๋ยที่ผมเฮ็ดเองครับ พี่น้อง ปุ๋ยสูตรที่ผมเฮ็ดเอง มีปุ๋ยเคมีผสมน้ำแน่หากบ่ หลายครับ ผมใส่ปุ๋ยเคมีบ่หลายส่วนมากที่เป็นปุ๋ยหมักเจ้าของเองครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งน้ำนะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับ และขอขอบคุณพี่น้องที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเข้ามาเบื้องน้ำนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่พี่น้องเข้ามาเบื้องคลิปผม ฝากติดตามน้ำเด้อครับ พี่น้องเอ้ย